สุ่มไข่โปเกมอน หนึ่งร้อย ฟองแล้วมา battle กัน ในไข่ หนึ่งร้อย ฟอง ส่งตรงมาจากแฟนๆโปเกมอนทุกคน ซึ่งมีทุกตัวที่เป็นไปได้ ทั้งตัวที่สุดแสนจะเกลือ จนไปถึงโปเกมอนระดับตำนาน เอาละครับวันนี้ครับเราอยู่กับ mossyman ครับ
เฮ้ อ่ะ
วันนี้อีกคู่หนึ่งครับมาเจอกับ enchant ครับ
เฮ้ <laughs>
อ่าโอเคอ่างั้นเดี๋ยวคนที่จะเริ่มก่อนนะครับ เป็นใครก่อนดี
อ่ากูสิ
อ่าคุณก่อนนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวให้ให้ให้แขกเขาเลือกก่อน
เจ้าเจ้าบ้านเปิดก่อนก็ได้แหม
อ่าแขกเหรอ
เออแขกแขกแขก
อ่าผมเหรอโอเคผม
เออคือ
enchant ครับ ออกหมายเลขหกสิบห้าครับ
ไข่ชื่อเทพ
ใครชื่อเทพเลยเหรอ
อู้เทพเทพเทพสุดๆเทพติดปีกเลยพี่
เท่ไหม
competitive ready เลยตัวนี้
อ่าต่อไปของคุณมอสครับ ออกหมายเลขสี่สิบห้าครับ
โปโลโล ขอร้อง โอ้คุณ บอกเลยอุลตร้าแมน
เอเคอุลตร้าแมน
อุลตร้าแมนเลยเหรอ
อุลตร้าแมน
ตัวใหญ่มากๆใช่ไหม
โอ้มันเลยยิงแสงปึ๊บตายตายทุกคนเอ่อผมว่าท่ามันเท่มากเลยนะคุณ
ท่าไหนวะกูไม่รู้เลยเลย
เอา พูดเกือบพูดเกือบพูดแล้ว
กูไม่รู้
โอ้กิตพีมาแล้วพระ
ต่อไปออกหมายเลขสิบสี่ครับ
โอ้ไข่ชื่อว่ายอดเยี่ยม มาแบบนี้ไม่น่าทำให้ผิดหวังได้แน่นอน
Excellence เหรอ ผมอยากฟังน้ำเสียงแล้วอะ
ได้แกโอ้โห
โอ้โห
excellent แน่นอนโอเค
ความสามารถเป็นของร่างเมกาเลยนะ
เฮ้ยไปไปบอกเขาหมดไปบอกเขาหมด
มีเมก้าด้วยเหรอ
ขอบคุณ mossyman ครับ ออกหมายเลขเจ็ดสิบครับ
เจ็ดโอ้ยเฮียขอร้องละโจมตีแรงๆอู้ ผมสุดยอดนะคุณ
รู้จักตรงนี้ไหม
ไม่รู้จักแต่ว่ามันสุดยอด
แสดงแสดงว่าต้องต้องเป็นตัวภาคใหม่ๆแน่เลย
โอ้คุณแค่แค่ท่าเอากินขาดแล้วว่าผมว่ามันสุดยอดคุณจะไม่ได้ความปราณีเลย
โอเค
เฮ้ยโคตรกี่ก็รอดูเลยเนี่ย
ของโอเปอร์ครับ ออกหมายเลขแปดสิบครับ
ไข่ชื่อว่าโนเกียแสดงว่าต้องค่อนข้างแบบ defense สูงทนทานตีไม่ตาย
รอผมนึกว่ามันเก่าจะไม่มีคนเล่น
เฮ้ย ฮะโนเกีย limited edition เหรอวะเนี่ยตัวเนี้ยค่อนข้างดีผมว่าใช้ใช้ใช้ได้ competitive ได้เลยเนี่ย
อ่ะต่อไปของคุณมอสครับ ออกหมายเลขห้าสิบแปด
สุบูม
สตูบูม
สุบูม โอ้พระเจ้า โอ้พระเจ้า
โอ้พระเจ้าเลยเหรอ
ผมชอบมาก โอ้พระเจ้า โอ้พระเจ้าจริงโอ้
reaction แบบนี้ฉันเดาไม่ถูกเลยแต่ต้องเป็นโปเกมอนที่ดี
เอาบีดีเอาบีดี
มันน่ากอดมาก
ไอ้เฮียท่าเฮียวะเนี่ย
โอเคอย่างน้อยมันก็คือตัวที่ผมหลงรักมาตลอด
เฮ้ยผมรอตบแล้วตัวเนี้ย
ต่อไปของอีชายครับเก้าสิบหกครับ
เฮายังดิว
น่าจะเป็นภาษาสเปน
ใช่เหรอวะ
เอสปันยอลสุดๆ
เหรอวะ
คือถ้ามันเงียบๆเนี่ยผมอุ่นใจมากเลยนะเว้ยเพราะว่าแบบผมน่าจะรู้สึกว่ามันไม่ได้ยีดีขนาดนั้น
เอ้ย item โอเค ability โคตรดีโอ้ท่านี้ไม่ยั้งเลยนะเนี่ย
ถ้าไม่ยั้งเลยเหรอ
ขอบคุณ mossyman ครับ ออกหมายเลขยี่สิบหกครับ
Blue Eyes White Dragon
จริงเหรอ
จริงชื่อ Blue Eyes แต่มันมี White Dragon ผมเติม
แย่มาก
Blue โว้ Oh my god Oh my god มัน
โอ้
Blue Eye มากคุณ
ใช่เหรอ
ตามสีฟ้ามาก
ตาสีฟ้ามาก
โอ้สุดยอดอยู่นะ อืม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  ผมชอบถ้าผมมี Blue Eye สักสี่ใบผมฉีกทิ้งหนึ่งใบแน่นอน
ต่อไปหมายเลขหนึ่งครับ
ชื่อว่ากันดั้ม X ซะด้วย
เย็ดแม่
ดัม X
เฮ้ย
ที่มันไม่ใช่กันดั้มธรรมดาเหรอมันเป็น X เหรอ
ออกตัวอะไรวะ โอ้
มันดีขนาดนั้นเลยเหรอวะ
เพิ่มเพิ่มอาจจะดีกว่าไอตัวตะกี้ด้วย
อืมโอ้ท่า signature ของมันเลยเนี่ยสองอันเนี้ยสุดยอด
อ่ะต่อไปของคุณมอสครับออกหมายเลขแปดสิบสี่ครับสามสอง
จี ที อาร์ สามสอง
วิ่งเร็วไหม
ผมว่าเร็วผมรู้สึกผมว่าแม่งสุดยอด ตัวนี้ก็แจ่มเพราะผมเคยเล่นมันในโปเกมอนยูไนท์
โอ้มีจาก Unite แสดงว่าก็แบบ limit มาเยอะอยู่นะให้ผมเดาเนี่ย
คุณเคยเห็นไหมมันตั้งป้อมยิงปิ้วปิ้วปิ้ว
<laughs> มันอะไรนะ มันอะไรนะ
เออ
ขออีกรอบนี้
มันตั้งป้อมมึงยิงก็ไม่เลวนะ
โอ้ง่ายๆเลยนี่หว่า
คนตีเหล็กอะคุณรู้จักคนตีเหล็กวะ
ต่อไปของอีชายครับเก้าสิบเจ็ดครับโซนิก
ชื่อโซนิกความเร็วเป็นเรื่องของปีศาจอีกแล้ว
ผมนึกว่าผมเร็วแล้วเนี่ย
จี ที อาร์ จะมาเทียบอะไรกับโซนิกผมได้ โซนิกของจริงนะพูดถึงความเร็วเนี่ย
โซนิกจริงๆ
ตัวสีฟ้าเลยเหรอ
อ๋อเป็นท่า signature ของอีกตัวหนึ่ง
mossyman ครับออกหมายเลขสิบสองครับ
ไหนปูปูปู
พวกทาปูจาก gen เจ็ดแน่เลย
เฮ้ย
โอ้
ใช้ได้ใช้ได้
enchant ครับออกหมายเลขห้าสิบเจ็ดครับ
Why ทำไม
โอเคเขาไม่พูดว่า วาย แสดงว่าแม่งเก่งชิบหาย ผมรอฟังแบบ
มันเก่งไหมไม่รู้แต่ผมเข้าใจคำว่า why แล้วไม่รู้ว่าตัวนี้มันออกแบบมาทำไมแต่ถามว่าเกลือไหมมันก็ไม่เกลือนะมันก็เป็นตัวที่เล่นได้ถ้าก็โอเค
หรอ
ต่อไป mossyman ครับออกหมายเลขห้าสิบห้าครับ
G string
G King
อ๋อ G King
เฮ้ย เฮ้ย
บ้าเขินเลยอะ โอ้เออมันก็มันก็มันก็ค่อนข้างจะ
อู้
Kings นะ
และไอ G มาจากอะไร
อู้เลยเหรอ
G เหรอ ไม่รู้ว่ะ เชียร์สุดยอดนะผมว่าผมว่ามันสุดยอด
เกิดจะพูดมาเต็มตัวเต็มตัวเมื่อกี้
เกือบรู้แล้ว กูไม่เคยเห็นอะไรที่นี่มาก่อน
เดี๋ยวดูท่าสาม
ท่าสามไม่สุดยอดคุณเอางี้คือว่าแบบถ้าอัลเฟอร์ยิงอะไรมาท่าสามผมสามารถแบบกันทุกอย่างได้ในชีวิตนี้เออคิดว่าไง
โปรเทค
ไอ้สัตว์ กูไม่น่าพูดเยอะเลย
แค่นั้นเลยเหรอ
ออกโอเวอร์ครับออกหมายเลขสามสิบครับ
น้องเต้าหู้เหรอ อ๋อ มันก็ออกแนวแบบ soft ๆเลยเนาะโอ้แอบยิงนี่หว่าเนี่ย
ใช่ใช่ใช่
โอเคโอเค น้องเต้าหู้มีอาวุธลับ
เหรอ
ใช
อ่ยากโดนเต้าหู้แล้วเนี่ย
อ่าของคุณมอสครับออกหมายเลขแปดสิบเจ็ดครับ
โอ้เรื่องอะไรวะฟูบุกิ
ฟูบุกิ มันอาจจะเป็นศัพท์ภาษาญี่ปุ่นแหละ
หรอโอเคโอเคพอรับได้พอรับได้
แต่ฟังดูไม่ค่อยดีใจขนาดนั้นนะ
เอ้ยมันสุดยอดเลยมันเป็นไปได้ยังไงเนี่ยตัวเนี้ยสุดจริงตัวนี้สุด
ต่อไปครับหมายเลขแปดสิบสามครับ
ไหนดูสิ อู้โอเคโอเค
แล้วเราฟังดูไม่ค่อยดีใจนะครับ
โอ้สุดยอดไปเลยครับตัวนี้โอ้
เออ
ไอ้เหี้ย
โห ตบเทพได้เลย ท่ามันก็ดีนะ เป็นตัวซับได้อยู่
mossyman ครับออกหมายเลขแปดสิบแปดครับ
Monkey แบบแบบ question mark อะคุณ monkey แล้วก็
เป็นลิงเหรอ
question mark เออ โอ้
มันมังกี้ยังไงวะ
มัน monkey ยังไงวะเออ
เขาเลยใส่ question mark มาให้หรือเปล่า
เออมาจริงว่ะอืม
อ๋ออ่าฮะอ่าฮะแล้วไงต่อ
ค่อนข้างดี
อ๋อ
โอ้ ตามที่พี่เอกเคยพูดไว้มันมันตึงๆเลยนะ
โอเวอร์ครับออกหมายเลขแปดครับ
เซอร์โปเหรอหรือเชโป
ใช่นี่ป่ะเอเลี่ยนจากดาดาดันอะ
เชโป อ๋อจากดันดันเหรอ อ๋อเออโคตรตรงเลย <laughs> ตรงมาก
เออใช่ป่ะใช่ป่ะ
อ้าวเหรอจริงเหรอ
ใช่
จริง
แล้วคุณรู้จักไหมปกไอ้ตัวโปเกมอนที่เป็นเอเลี่ยนอะ
ไม่มีมีไม่มี ดี แอล ซี เหรอได้ ดี แอล ซี เลยเหรอ
ไอ้เหี้ย
ไม่ใช่ พูดเลยว่าไม่ใช่
ไปไกลแล้วเนี่ย โอ้อาบีดีอาบีดี
แต่ตัวนี้โอเคอยู่
mossyman ครับออกหมายเลขสามครับ
อุ้ยกระแทกอุ้ยตรงนี้จะเป็นอะไรก็ตามผมชื่อผมชอบชื่อมาก
ไอ้เหี้ย
เฮ้ย เออไม่กระแทกจริงด้วยว่ะ ชอบนะผมชอบตัวนี้นะไม่คิดว่าเป็นโปเกมอนสุดยอด
โอเวอร์ครับออกหมายเลขสองครับ
เซนิสึแต่จะจะมาเป็นโปเกมอนธาตุนี้อีกแล้วเหรอธาตุนี้เต็มทีมแล้วตอนนี้ <laughs>
โอเค
น่ารักสุดๆเฮ้ยงั้นแสดงว่าถ้าบีบีนี้ อันนี้มันก็
ถูกต้อง
ไม่ถูกไม่ถูกไม่มีอะไรถูก
โอ้โห
ไม่มีอะไรถูกทั้งนั้น
ผมจะทำตัวเป็นเซนิสึสแปมท่าเดียวจนตายทั้งทีมอะคอยดู
เขากำลังจะทำร้ายผม
ของ mossyman ครับออกหมายเลขสิบครับ
ซูเปอร์พันจีเหรอ เออเปิดไข่มันก็ลุ้นนี่หว่าผมว่า
คุณไม่รู้เลยเลย
อู้
โอ้
ซูเปอร์พันจี
ซูเปอร์พันช์
ไอ้เหี้ยตัวนี้โกง
โอ้ยโอ้ยโอ้ยแสบตาแสบตาคุณ
ขนาดนั้นเลยนะ
เอาไปครับแสบตามากเลยอ่ะ
โอ้โหคุณอาบีมันอะไรตัวโกงเลย
อืม ผมชอบนะซูเปอร์พันจีเนี่ยเหลือตัวเหลือตัว
เหลือตัวเหลือตัวเหลือตัว
เลยตัวหนึ่งเหรอเลือกเลยครับคนละฟองเลยเอาตัวไหนเลือกเลย
เราเลือกโสดดีกว่า
Yeah there
ไอ้ยา
เฮ้ยเขาเลือกซอส
โอ้ ของผมถือว่าดีเลยว้าวว้าวว้าวโอ้โหตัวนี้คือบูแหลกอย่างเดียวอะกะมาตบโดนสวนแล้วก็ตายอะ
แล้วคุณเลือกอะไร
หมูเด้ง
หมูเด้งเหรอ
ชิบหายแล้วไม่อยากเลือกเลยว่ะแต่พูดไปแล้วอะพูดไปแล้วต้องเอาอะ
ทำไมฝั่งฝั่งนู้นดูไม่ค่อยดีใจนะครับ
มันหมูเด้งเหรอคุณคุณเคยเห็นหมูเด้งป่ะหมูเด้งผมอ้วนพอผมเชื่อ
ไหนขอดูหน่อยสิไหนขอดูหน่อยสิ
โอ้โห
อื
นี่
ม
มันไม่ได้โกหกเลยโปเกมอนแพงอะไม่มีอยู่จริงๆด้วยผมโดเน่แล้วนะคุณโดเน่หรือยัง
อื ม จัดไป
ว้าชุดแดงกันด้วย
จัดไปดูสิเปิดอะไรมา
เอ้ยคุณ
คิคาโฮกับสโนว์แลกเหรอ
โอ
งั้นเราเอาสองตัวนี้ออกไปปะทะก่อนเลย
้ รู้จักกระทะกือเปล่า
อ่ะขอแปะหน้า
เอ้ยตบ
ไอเวน
อีกทีนึง
สวย <laughs> ตบสวย
ทำความรู้จักกันก่อน
เอาไม่
เอ้ยอะไร
เอา
โดนกลับไม่โดน
วะ ตาแรกก็อย่างนี้เลยเหรอ
ขอโทษทีนะผมบอสวิจิ
อือ
แต่ผมอยากจะบอกออฟเฟอร์
ตาแรกมันก็โชคดีเลยนะคุณ
ผมเล่นแอมโรโลกมาผมมี skill การหลบ
เจ็บแม่
<laughs>
อะไรอ่ะอ๋อเด็กโอเวอร์เหรอ
โอเคโอเค
ต้องก้มดูเพราะกล้องแม่งบังตาใช่ไหม
<laughs>
โหตัวอีกฝ่ายแม่งหนาเต็มจอเลยว่ะ เออว่าแล้วเชียวต้องมาแบบนี้
ขอทำลายไข่ไปก่อนมาเมื่อกี้
มันไม่มีใครตีเขาใช่ไหม
แต่เรากระจายความเสี่ยง แต่เรากระจายความเสี่ยงไว้ก่อน
เอาโดนเจ็บแล้วน่ะ
ไอ้เวน
อุ้ยได้อยู่
Cross Poison
แทงได้ไหมเอ้ยแทงได้แทงได้
อือหือ มีเรนพันจีเหรอ
โอ้โห
เอ้ยตอนแรกกะจะกะจะสองตัวอัดเรเปียนแล้ว
อันตรายนะ
ก็ใช้ได้นะก็ใช้ได้
แต่กลัวพี่ยักษ์ใหญ่
ไอหมาตัวปัญหานะถ้ามันตีก่อนไอท่าตะกี้มันจะแรงเป็น double เลยนะ
ใช่เหรอ
เฮ้ยเฮ้ย
ใช่
coaching นี่หว่า coaching นี่หว่า
เออ
โคชี่
ผมโดนสองรุมหนึ่งจริงด้วย
เออเจงเจง
บอกคนดูบอกคนดู
เอ้ย ผมสู้ผมสู้กับ mossyman หรือว่า มอสซี่บูธเนี่ยตอนเนี้ย ไม่เปลี่ยนเทคนิคครับผมท่าเดิมเฮ้ย
เฮ้ยอุ้ย
โอ้โอ้รอดได้ยังไง
รอด รอดเอ้ยแต่ตีทีหลังไม่แรงแล้วดิ
ไอ้เหี้ยกดอยู่ดิ
อ้า วน็อกได้พอด
ไม่รู้
ี
ไว้แล้วตัวที่เท่ที่สุด เทรนพันจิ
ปล่อยเข้าไป
อุ้ยโคตรแรง
ขอดูเลือดหน่อยนะ
โอ้โห
โอ้โห
ขอดูหน่อยนะขอดูหน่อยนะ
ไว้ดี
โอ้โห
โอ้โห
ที่ตีไปศูนย์เปล่าเลยอ่ะ
แม่งฟื้นโคตรเยอะเลย
เหมือนเพิ่งเอาออกมาใหม่อะ
ไหนดูสิ leftover ต่อว่าคุณต้องเจอตัวนี้หน่อยละ
Decidueye
นี่บาร์เทนเดอร์ผมโตมาเป็นตัวนี้
<laughs> Grassy Surge ไหนพี่บูธลองบอกคนดูทีครับว่า Grassy Surge ทำอะไรได้บ้าง
พิธีกรครับ
เอ่อถ้าโจมตีประเภทพืชหรือหญ้าเนี่ยจะแรงขึ้นนะครับแล้วก็ทุกตัวที่ยืนติดกับพื้นจะฟื้นเลือดตอนตอนจบ turn
อืมเข้าใจไหมครับคนดูผมรู้อยู่แล้วจริงๆอ่ะ
แต่ผม Extreme Speed นะคุณ
ก็จริง
เขามีก้อนอะไรโคตรไวเลยวะ
ครับอีกก้อนโคตรขี้โกง
ไอ้เหี้ย Sucker Punch อุ้ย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 
อุ้ย
โอ้ย
อุ้ย
หนาอยู่หนาอยู่ถือว่าหนาอยู่
มันมันเหมือนเหมือนเหมือนจะเจ็บ ไป
โอ้โห
โอ
รอด
้
รอดรอดรอด
ถ้าเกิดมันเป็นบินจริงๆนี่เจ็บนะเนี่ย
จริงเหรอ
แต่นี่มันเป็นมันเป็นพืชผีไง
ผีพืช
เออว่ะ มันมีปีกไว้ทำไมเพื่อน
ปีกกลายเป็นผ้าคลุมแล้ว
โอ้โหมันคิวกันแบบมันมากเลยนะเกมเนี้ย
ฮิวทั้งแมป
ก็ดูดิก็ฟิลมันเปิดให้แล้วพวกคุณสองคนมีเรื่องโอเวอร์กันอีก
เออว่ะ นี่มันจุดจบของนายแล้ว
ไป
mossyman
เมกาลิซาดอนเอ็ก
โอวาริดาโอ้โหเหี้ย
โอ้ยเซลครับ จุดจบจริงว่ะ กูไม่น่าพูดเกินเลยเอาเป็นว่าคุณไอชานรู้จักคำว่า Dynamax ไหมครับ
ถูกคือเขาบอกคุณก็คุณรู้จักไหมล่ะ
ผมก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าคุณ mossyman รู้จักคำว่า Dynamax ไหมครับ
อื
เฮ้ย
มาออกมาก่อน
มนี่ไง วาย
เอาเก็บไปแล้ว
ไอเนี่ยชื่อวาย
ใช่ วาย
เพราะอะไรอ๋อเพราะแบบมึงทำมาทำไมอะไรเงี้ยเหรอ
โอ้โห เป็นการ predict ที่ดีครับ
ว้าว ทำไมเอฟเฟกต์มันเวอร์จังวะ
ไอฟิลนี้ทำให้ท่าประเภทมังกรเบาลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จะไม่ติดสถานะ
อืม
เฮ้ยเขาก็ทำอย่างนั้นเหรอ
เอามาก่อนเอามาก่อน
ตัดสินใจตรงกันไง
ไอ้เหี้ย ไม่เหลือเชื่อเลย
เอามาก่อน
โอ้โห
โอ้
โห
โห
โอ้โห
เออมีลิซาดอนทั้งทีก็ต้องใช้สิ
โอ้โห
เออตัวชูโรงอันเนี้ย
ไอ้เหี้ยกูอยู่ในอนิเมะหรือเปล่าวะเนี่ยโอ้มันใหญ่เบ้อเร่อเลย
โคตรเท่ โคตรหล่อ
แต่มันมันจะใหญ่ไปกว่าตัวผมได้ยังไง
<laughs>
มา เห็นแน่ เฮ้ยมีต้นไม้ด้วยเหรอ
คุณไม่เคยล่างมันเหรอ
ไม่เคยเห็น โอ้สุดยอด
สุดยอด แทงสุด
โคตร
โอ้โห
โอ้ไม่โคตรเท่เลยว่ะ มีต้นไม้ด้วย
ใส่ใครอ่ะ
อ้า
อ๋ออุ้ย
ๆเลือกผิดตัวดิ
สวิตช์เปลี่ยนตัวดีครับรู้ว่าจะโดนไฟ
ถือว่า
โอ้โห
ถือว่าเปลี่ยนตัวดีถือว่าเปลี่ยนตัวดี
คราวนี้ทุกๆ turn คุณจะโดนไฟคลอกตาย
ใช่เหรอ
ใช่
ผมมัน G-Max Replenish ออกเสียงถูกเปล่าไม่รู้
อันนี้คืออะไรเพิ่มเลือดตัวเองเหรอ
โอ้โห
คุณติดเบอร์รี่ไว้ป่ะน่ะ
มันแรงเหรอ
เปล่าไอ้ท่าน้ำเหมือนมันจะรีรีไซเคิลเบอร์รี่มันที่คุณติด
เฮ้ยทำไมมันโดนแรงจังวะ
เนี่ยคุณโดนไฟเผาจากเอ
เขาใส่เลเวลเวอร์มา
จี Max Wi-Fi
โอเคโอเค ใหญ่กันทั้งคู่แบบนี้มีคนเหลือคนละสอง turn เนาะ
ผมชอบคำว่าใหญ่กันทั้งคู่แบบนี้
อุ้ยลงขนาดนั้นเหรอ
ผมมี Moonblast ตก
โอ้ยเร็วมาก
โอ้
ตูม อ่ามันก็มีมันก็มีประโยชน์นี่หว่า
มันมีประโยชน์แล้วตอนเนี้ย
ไอ้ทับปุไอ้ทับปุทับปุอะไรของแม่งเนี่ย
ใส่อีกรอบนึง
จะเข้าเหรอเนี่ย
อุ้ย
โอ้โห
อุ้ย
ไม่เข้าเลย
พระเอกของกูมันสุดยอด
แรงไหมเนี่ย
โอ้ดูพื้นดิ อืมผมว่าทับปุมันกำลังจะแตก
อืมโอเคโอเค
เออ
คาร์บิคอนคุณน่าจะยืนได้ไม่นานนะจริงๆความสามารถของคาร์บิคอนตัวนี้มันคือทิกแฟตไฟกับน้ำแข็งโดนเบาลง <laughs> ไม่น่าแปลกนะ
ยิงมาเลยยิงมาเลยเราแทงอยู่แล้ว
โอ้โหแทงจริงอะแทง
เออเออมันแข็งจริงว่ะ
โอ้แม็กไฟ
โอ๊ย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  โอ้ยท่ามัน
โอ้ไม่ไม่แรงกว่าไฟอีกอะ
มันก็มีเหมือนกูอย่างนั้นเหรอ
ลด speed หมู่
หมดเลยเหรอ
โอ้ speed หมู่ด้วยเหรอ
แค่แค่แค่เพราะสองตัวนี้
เฮ้ย
อ่ะถ้าไม่ตายของผม
นี่ท่าเด็ดเขา
ชาร์จพลัง
เฮ้ยเหี้ย Space Power เลยเหรอวะ
ใช่แต่
มันคืออะไรอะ
เพิ่ม special attack แล้วก็ยิงไป
เยโด
เฮีย เฮ้ยใช้ได้เลยเหรอ
ใช่
Meteor Beam
ไอ้เหี้ย
อุ้ยตายปะโอ้
ไป
โอ้
โห
ยเหี้ยยิ่งกว่าไดนี่แม่งอีกไอ้สัตว์
คุ้มไม่คุ้มไม่รู้แต่ท่าเท่มากขอใช้ก่อนเลยละกัน
อืม
เหี้ยโคตรเวอร์
โชว์ของก่อน
โอ้
เอาผมไม่ลงหรอก
โอ้ยโดนไฟอยู่
อ้วนจังวะไอ้ตัวนี้ ได้ได้ได้ มันได้เวลาละมารู้จักพี่ใหญ่ของผมอีกตัวหน่อยดีกว่า
นิโดคิง
นี่ไงจีคิงเนี่ย
รู้จัก G Kings ไหม
นี่อันนี้เหรอ G King
ใช่ โอ้ผมใช้ Dynamax กันได้คุ้มมากเลยอะ
มาหนกลับมาหนกลับมา
ลาก่อนนะ Snorlax
เอ้ย
ไอ้เหี้ยเฮ้ย
save ตัวเองไว้ก่อน
แล้วคือประเด็นคือไม่ใจตรงกัน
อ๋อ ต่างคนต่างไม่อยากให้โปเกมอนฮะ
ฮะ
เดี๋ยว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 
ไอ้ฮะเนี่ยผมก็ฮะผมก็ติดมาเนี่ย
จีโอมันซี่
เฮ้ย ขี้โกงมาก
โกงโกงมากๆเลยอ่ะ
อ่ามันได้เวลาของผมสินะ
อ๋อใช้เหมือนกันเลยนี่หว่า Power Herb
เฮีย เฮียโคตร เท่
พลังโจมตีพลังป้องกัน speed คุณเพิ่มขึ้นสองเท่า
หมดเลยเหรอ
แต่ตามที่ขึ้นเลย
หมดเลย
โอ้ว้าวโอ้ว้าว
ยิงไป
ดูนี่น้ำจะเข้าขนาดไหน
อย่าบล็อกนะอย่าบล็อกนะ
เออเป็นมันเป็นดินอ่ะ
มันท่าสัตว์
เฮ้ยไปท่ามันเวอร์กันนะ
โอ้โหนี่ขนาดปั๊บมาแล้วนะ
โอ้ย โอ้ครึ่งหนึ่ง
โดนไฟอีก เกือบแตก แตกไหม
เอ้ยยืนไหวไหม
โอ้ไม่รอด
โอ้โหไม่ไหว
แตก
โอ้คาฟิคอนไปแล้ว
เอานกคู่เข้ามาแน่นอนเอาไม่นี่หว่า
อื้อหือ
รู้จักเมกะบอลปะ
พิกเกิลโวลต์เหรอ นิโดคิงยิงมา
เฮ้ย
เก็บดิจิตอลก่อนเลย
โอ้เลือกยิงใส่ลิซาดอนโอเค
ดิจิตอลมันเร็วไง
อ๋อเหรอ อ๋อแต่ผม speed ลดใช่ไหม
เจ้าตัวยังไม่รู้เลย
ใช่คุณเร็วกว่าดิจิตอล
อ๋อผมเร็วกว่าผมเร็วกว่า
อันนี้ผมน่าจะแทงได้อยู่
โอ้โหรับได้อ่ะ
สวยสวยมาก
ทำไมไอหมอนี่มันอึดจังวะ
สวยมาก
อ้าว นี่โอเค
โอ้โห
yes
นี่โอเค อย่านะ
อื้อหื
มาลงมาก่อน
อ
มาคนละตัวสองตัว
ลงมาก่อน
เหลือเท่ากันปะ
ไม่เท่า
อ้าวชิบหาย
ตอนนี้สองสาม
กราซี่ฟิล
ไป
รอไหม
อุ้ย
เอ้ย
เอ้ยรอด
เออรอด
โอ้โหติดพิษโอ้โห
โอ้บอลเซอร์ทันอีก
ของแถม
ไม่นะ ไปกราซี่ไกล รีบชนรีบชน
เออขอบคุณนะน้องเต้าหู้
อ๋อนี่เต้าหู้เหรอเนี่ย
เต้าหู้น้องเต้าหู้
เนี่ยเต้าหู้เองบอกแล้วว่าแข็ง
อันนี้อะไรตกตกเอฟอะไรอย่างอะ
เออ แต่ตัวนั้นมันจะตายแล้วสิ กระดึงกระดึง
สองหนึ่งเลยตอนนี้
อยู่ได้ไม่นานหรอกมั้ง
จากนำไปสามสอง
<laughs> พิษน่าจะกินแรงกว่า
บาร์เทนเดอร์อ๋อบาร์เทนเดอร์ก็ตายบาร์เทนเดอร์ก็ตาย
โอ้โ
แต่บางมาก
โอ้ยเหี้ยผมเล่นไปก่อน
ห
Auto Chess ตัวนี้แม่งเก่งมาก
บวกกันแท็ก
โห
ไป อัดก่อนเลย
โอ้
อุ้ย
ยแม่งรอดว่ะ
แตก ไม่แตก
ถ้าไปตาย ปิ้ว
เหยียบเงา โอ้โหไม่เข้าเลยอ่ะ
โอ้โหไม่เข้า
ได้อยู่ได้อยู่ เอ็กซิเซอร์
เอ็กเซอร์ล่ะ
แตกไหมไม่แตกไม่
โอ้
โอ้โห
แตก
มันโหดจังวะ
โอ้ย
อืมพอยเซนอีก
แต่ต้องมาถามตัวว่าเมื่อกี้ใครตีเราแรงกว่ากัน
ไอ้เหี้ยเม็ดเดียวตายคู่
<laughs>
เฮือก
โอ้พอต้องเลือกว่าว่าว่าใครมันจะมีโอกาสตีว่าวหรือไม่ก็แบบว่าเรารับไหวอ่ะ
เออ แต่ถ้าผมกด protect ทำไงดีนะพี่มอส
คุณอย่าทรมานผมอย่างนั้น กูเชื่อว่าไม่มีแต่กูจะยิงไปก่อนไอ้เหี้ยแม่งกูตาย อันนี้ Spirit Shackle Spirit Shackle มีโอกาสนี่ปะ
ไป
ไม่มีไม่มีว่าวไม่มีว่าว
Critical
ไอคีไม่มี
ใช่เหรอ
เออคีไม่มี
เออลาก่อนนะ
มันลุ้นอยู่ตรงตรงนี้แหละรอดไม่รอดแตกไม่แตก
บาร์เทนเดอร์ ไอ้เหี้ยนิดเดียว โคตรเหี้ยเลย เออ
yes
เฮ้ย
หายใจลึกๆไว้ไอ้เหี้ยเป็นมะเร็งตายเฮ้ย
ตายว่ะ เหลือสอง
เอาไวกว่าจริงด้วย
โอ้โห
โอ้รอด
มันยากไปเพราะเขาเป็นทั้งเหล็กเป็นเป็นทั้งหญ้าศูนย์จุดสองห้า
เหี้ยนิดเดียว อ๋อมันเป็นเหล็กด้วยเหรอ
ใช่
เก่งว่ะ
เย
เออ
โอ้
้โอ้สูสีสุดๆโอ้เหงื่อตกเลย
เออมันยากจังวะ
สุดยอดโอ้โหโอ้โหลูกเกียร์เหรอ
คุณชอบ Blue Eyes White Dragon ของผมไหม
เออโคตรรวยจริงเหรอทำไมเราคิดไม่ได้วะ
แล้วคุณไม่ไม่ไม่ตกใจไอ้ตัวที่สองเขาเลยเหรอ
มีเรจิจิแกสเลย
ไหนไอสัตว์ตัวอะไรวะน่ะ
<laughs> เจอกันหน่อย Blue Eye White Dragon
ไอ้เหี้ย Coming soon ตัวเหี้ยอะไรวะทางขวาเฮ้ยตัวอะไรอ่ะ
โอ้
ไอ้นั่นไงเอเลี่ยนคุณไง
อ๋อนี่เอเลี่ยนเหรอ
โห
อืม
นี่เออนี่แหละตัวเอเลี่ยน
ไปกูจินตนาการไปถึงไอเดียออกซิสเลยอะ
อ๋อเออเหมือนเซอร์โบจริงด้วย
โอ้โหสองตัวนี้เราสู้เขาไม่ได้เลย
ขอบคุณนะขอบคุณนะที่พูดอย่างนี้
เก็บมาก่อน
อ้าว
เปลี่ยนตัวออกไง
อ้าวจบกัน
เก็บมาก่อน
ตัวประกาศท่าการจีไงก็เปลี่ยนเนี่ย
ไอ้เหี้ยผมไม่อยากพูดครันจิไปเลย
เลือกไปแล้วเลือกไปแล้วไม่เกี่ยว
ไอ้เหี้ยครันจิ
เขาแปลกใจเรเรจีไม่
ตันพันจิ
โอ้โห
โอ้โหมันต่อยแบบ
เรจิจิแกสแบบนี้อ๋อเปลี่ยนอบีมาใช่ไหม
ใช่เปลี่ยนบีโอ้โอ้ยเกือบแตก
โอ้ย โอ้ยเหี้ยนี่มันเก่งจังวะ
อ๋อมันเปลี่ยนอบีมานี่เอง
เขารีบเก็บน้ำแข็งเพิ่งก่อนเลยเนี่ย
เหี้ยน้ำแข็งหมดเลยหมด
เคยคิดไหมว่าไอ้เลจิกัสมันจะมีหมัดไฟอะ
มีอะไรก็จัดมาเลยครับ
ทุกอย่าง fruit punch มันมีเลยไอ้สัตว์มี bullet punch ด้วย
เอ้า
เฮ้ยทะเลตั้งกูตั้งเองดีกว่า
อ้าว อ๋อขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ติดฟิลที่เปิดเอง
โอ้
nerf ตัวเองเฉย
โอ้
ไอ้วันเนี้ย
โอ้มีจริง
ไปเออ
เหี้ย
ด้วย
พันจิ
อ้า
เออ
ตาย
เริ่ม
สุดยอด
ครึ่งทีมแล้ว
ยากเลยนะ
คุณชอบ fruit punch ของผมไหม
ระวัง priority ด้วยกันมีฟิลอยู่อะ
ไป
ไหนคุณลองคุณลอง
โซนิก
bullet punch สักรอบสิ
ไม่มีแล้ว
ไอ้ยี่สายฟ้าทั้งคู่เลยผมอยากให้พระเอกของผมอะออกมาโชว์ตัวสักทีหนึ่ง ก่อนเกมนี้มันจะจบ
อ๋อเออ
เนี่ยเขามีดินอีก
เป็นการสลับมาที่ดี
คุณรู้จักหมูเด้งไหม
นี่สินะหมูเด้งเป็นการสลับที่ดีครับ
Sandstream
โอ้โหโฟกัสไม่ทำงานนะ วอลล่าวิว เอ้า
อ้าว
เอ้าใช้ไม่ได้มันไม่มันไม่ใช่เจ้าของท่า
เอา
อุ้ย
ไอ้
ไอ้โคตร
ตัวโคตรแรง
เวน
ฟักไข่
กูจะเดินตัวเองทำไมเนี่ย
เอา ability ไลจูก็ไม่ทำงาน
อ้าวเหรอทำไมอ่ะ
ตัวตัวจริงที่มันจะใช้มันใช้ไม่ได้
อ๋อเหรอ
พี่เดี๋ยวนะ ถ้าเรจิเอเลกี้ผมใช้ไม่ได้
ใช่เพราะว่า
ability ไลจูผมก็ใช้ไม่ได้
อ้าวตัวตก คิว ซี
อ้าว
ผมขอโทษทีนะคิวซี
โตโตคือ
เฮ้ย
กรรมการ
ไม่นะหมูเด้งส์
อ่า
อ้าวเอเลี่ยนอีกแล้ว บีฮีเยบมันชื่อนั้นจริงเหรอ
ใช่ใช่
ใช่ ไป
โอ
สว้ย
ยไลจูเก็บว่ะเซนิสึ
เอาดิ เซนิสึ
ไอ้ที่นี่เสียที่เสือเนี่ย
เซนิสึ
ชิง
ไอ้เหี้ยขบวนการท่าที่แปดหรือเจ็ด เจ็ดป่ะ
เอาหลบได้
เฮ้ย
ไอ้เวน
เฮ้ยฮู้ฮู้เซนิสึเซนิสึ
ไอ้เหี้ย มาเซบาย
แต่อ๋อเขามีแฟรี่ว่ะ
ไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ย โคตรแรง
Let's go Let's go
ไอ้เหี้ยไม่มีท่าแบบนี้ด้วยเหรอ
จอนะ เซนิสึชิค
มันต้องตายเออ
ขอบคุณมากไลจู
คุ้มแล้วเนี่ยเก็บน็อกไปสองอ่ะ
ขอบคุณที่สร้างความหวังให้เรา
มันแรงมากเลยนะ
โอ้ยอันนี้ไอ้ไอ้คุณได้เจ็บ
ยังไม่เจอลู
คืออะไรวะ ท่าอะไรอ่ะ
เพิ่มมีพิวพลังจิตเป็นแรงขึ้น้
อุ ยหมูเด้งกินข้าวก่อนเลยลูก จะได้โตไวๆ
จะตีโดนไหมคราวนี้
เมื่อกี้โดนปะ
เมื่อกี้ยังไม่ออกท่าปะ
ตีไปแล้วตีไปแล้ว
โดนนี่เตะเตะ
ตีไปแล้วตีไปแล้ว
อ๋ออ๋อโดนแล้วเออว่ะ
อะไรจูไป ผมรองู
คิดว่าเขาน่าจะปล่อยลู
เขาปล่อยของใหญ่
หนักกูไม่
เกียไม่
มาแล้วอ่ะ
น่าพูดเลยแม่งเอางูมาจริงๆ
ก็
<laughs> แล้วคือประเด็น mossyman แม่งเดาถูกเลย
เออ ไอ้เหี้ยอุลตร้าแมนตึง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 แล้วไอ้เหี้ย
เอ้ยมีไอ้มี speed ด้วยอ้าว
ไอ้เหี้ยมัน
เราไว
โอ้
ไอ้เหี้ยเสือกเร็ว
กว่าคุณ
ไอ้ตัวเวรนี่มันครบเครื่องจังวะ
แล้วก็มาบวกหนึ่งเลย
อาหาวก่อน เดี๋ยวดิ
ถ้าเกิดไม่เปลี่ยนตัวเธอหน้ามันจะหลับ
แล้วเขาเปลี่ยนไหม
ใช่
ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเปลี่ยนไหม
ไม่บอก
ไม่บอก โอ้ยยังได้ว่ะ
เราจะต้องใช้
ดูรารูดอนเหรอ
เอ้า
ต้องเปลี่ยน
เหรอ ไม่งั้นหลับ
โหข้างข้างหน้าคุณเอามังกรเหล็กมายืนอ่ะ
Dragon Pulse โอ้
ไงต่อแล้วไงต่อ
อ๋อโถ่เอ้ย
เออ
อ่าย้อนย้อน โอเคโอเคโอเค คุณทำอะไรผม
โอ้มันตีอยู่อ่ะ
อีกแล้วเหรอ
อ๋อฟิวมันหมดแล้วถ้าเกิดฟิวยังอยู่มันจะตีสองตัวน่ะ
โอ้ อ๋อเหรอ
ใช่แต่ฟิวหมดแล้ว อ่าตายก็หมดแล้วด้วยอุ้ยสองต่อสองว่ะ
เหรอ
เออ
อีกเลย
แต่
ตายแล้ว
กลับมาสู่สิ
แต่ของผมเนี่ยมันโลโก้เอ้ยมันมาสคอตที่แบบคนมันจำได้
เนี่ยสีขาวอ่ะ
เฮียสีกาดกูก็สีขาวเหมือนกัน เยโดแค่ได้ออกก็ภูมิใจแล้ว
เอาดิ
เข้าสนามดีเพิ่มหนึ่ง
ด็อก what the
มันตายโอ้ยโอ้ยตายได้เลย
มา เอาดิ เอาดิ
ไอ้เหี้ยมันมันอะไรเหรอ
แล้วจริงก็มา
เขากดไฟแล้วอ่ะ
โอ้โห เออเวลามันไรน้ำแม็กมันเท่ดีเนาะ
มีสีแสงด้วย
ว้าว
เจอกันดั้ม X ผมหน่อย
เยโดกันดั้ม X ขาไม้
อย่างบอสอ่ะ
เฮ้ย
เออ
ฉี่หยดไปแล้วหนึ่งหยด
ไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่เหรอ
เฮ้ยเห็นตัวใหญ่แล้วกลัวอะไรดิ
เห็นตัวใหญ่แล้วแบบเออ
โอ้ยเพิ่มเพิ่ม special ดีแล้วท่านี้
แต่ผมขอเล็งตัวข้างๆก่อนนะจ๊ะ
อุ้ย
โอ้เหลือเจ็ดโอ้โห้เหลือเจ็ด
อุ ย
เชียรอด
ถึงกระซื้อปาก
โอเค
เพิ่มข้างๆด้วยอ่ะ
เอาเพิ่มข้างๆด้วยเหรอโอเค
ไปจุดนี้
โอ้ไม่เข้าเลยอ่ะ
โหเบาเบาจี๊ดจัด
ไม่มีใครแตะมัน
อ้าว
<laughs>
ไม่มีใครอยากตาย
น่ะหลับเรียบร้อย ดูเกียร์ตี special ฝั่งที่การได้เปลี่ยนนะ
มันต้องตาผม
ดูลารูดอนใช่ไหม
เฮ้ย ผมว่าผมว่าคุ้มแล้วนะเนี่ยได้เห็นทุกอย่างที่อยากเห็นนะ
<laughs>
โอ้โห
โอ้ยโคตรเท่โคตรหล่อ
เจโด
นี่สิไซส์โปเกมอนในตำนานที่แท้จริง
เอ
เออใช่ต้องอย่างนี้ใช่
อ โอ้โหเบลอเลย เฮียโคตรเท่โอ้โห
เพิ่ม speed เหรอ
ไม่เข้าเลยมันซ้ำมาแล้วไง
ไม่เป็นไรเท่มาก
<laughs>
อุ้ยก็ก็ก็ได้อยู่
อ่ะเพิ่มเพิ่ม speed ทั้งสองตัว
ว้า
ยิงซ้ำอีกอ่ะ
Dragon Pulse แม็กซ์เควก ไอ้เหี้ยโพลิดอน
เอาละหรือรู้กูดูตัวคนเดียวใช่ไหมไหวปะ
ไหว
ลูเกียตัวคนเดียวแม่ง
ไม่แบบ รู้สึกคุ้มอะไม่จะแพ้หรือชนะกูรู้สึกว่าไม่เจ๋งว่ะ
<laughs>
เออ
เนี่ยปัญหาคือตรงนี้
คืออะไรอะ
ถ้าเลือดมันต่ำกว่าครึ่งอ่ะมันจะเปลี่ยนร่าง
เฮ้ย ใช่เหรอ
กลายเป็นกันดั้ม X ของแท้
ไอ้เหี้ยไม่มีขนาดนี้เลยเหรอ
กระด้อมแอ็ก โอ้
โอ้โห
Let's go
เออเหี้ยนี่มันเท่จริงว่ะ
โคตรหล่อ
แม่งเป็นสื่อที่ยิ่งใหญ่มากเลย <laughs> ตัวมันใหญ่
อืมจริง
เออ
โอ้ยนี่มุดดินเลยเหรอ
โอ้โหไม่เข้าเลยอ่ะ
โอ้โหดูเกียร์กูไม่นะลูก
สวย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 
คืออะไรอ่ะอ๋อ Special ดี
เพิ่ม speed def
Special Defense เราไม่แคร์เราตบ Physical
ไอ้สัส
เนี่ย max strike ลด speed ผมไม่เข้าเลย
เออนี่ก็ไม่เข้าเหมือนกัน
Ability Multi Scale อะใช่ไหม
ไม่มันเป็นเอ่อดอลเลชิลมัน
อ่ามันกินข้าวไปแล้วอ่ะ
อ๋อจริง
อะไรอะอะไรอะ เพิ่ม def อีก
มันบวกหนึ่งอยู่แล้ว
เพิ่มดีอีก
โอ้โห
โอ้ my god แม่งไม่ต่างอะไรกับที่กูสาบัฟมาเลย
กูนี่
โอ้ตัวเล็กแล้วด้วย
อ้าวทำไมมากันด้ามันเหลือตัวแค่นั้นน่ะ ตัวตัวใคร
ใช่เดี๋ยวผมก็ลด speed เขาเรามาลองดูกันอ่ะเขาเริ่ม
ตัวคุณเพิ่ม speed มาใช่ป่ะ
speed ก่อน
แอสตรีม
โอเคแทงได้อยู่แทงได้อยู่
โอ้เข้าเลยอ่ะ
โอ้
ตาต่อไปเขาจะตัวเล็กละ มา
ไอ้เออว่ะฉันก็ตัว
<laughs>
เรามาลุ้นกันตอนวินาทีสุดท้ายนี่แหละคุณ
เล็กเหมือนกัน เอาสั้นแอโร่คืออะไร
ตีประเภทดินตัวไหนที่บินอยู่จะตกลงมาจากพื้น
อ่ะมันตื่นแล้ว
ปัญหาคือนี่แหละ
ริวเชงไค
ไอ้เหี้ยยูเทนไทย
เฮ้ย
มันมีไข่สิบฟอง
Trick Room เขาเรียกคุณเร็วก็จริงตอนนี้คุณช้าสุดในทีมแล้ว
เอาเหรอ
เพราะมันสลับมิติแล้ว
ยังไงก็ต้องตี
อันนี้ตอนการโจมตีนี้จะลดคิดคิด def เอา โอ้โหไม่เข้าเลยอ่ะ
ไปสะกิดเขาเถอะแค่นี้
เออ Thousand Arrow
ไปยืนไว้ก่อน
เหลือเวลาสามนาทีก็เกมจะจบแล้ว
สามนาที
โอ้ไม่เข้าจริง
มันจะวัดเลือดนะ
ใช่เหรอ
ใช่มันจะวัดเลือด
ผมชี้หยดอีกที
โอ้หยดอีกแล้วโดนลุมปุ๊บฉี่หยดอีกแล้ว
มา ชี้หยดเองแล้วมา
เกมยื้อจริงจบละ
ตัวมันหนาก็หนา
หนามากโคตรอ้วน
โอ้โหลูเกีย
ตีไม่เข้าเลย
ผมรีเว่น
นี่ท่าเด็กเขาบีไว้อยู่
อ้าวไอ้สัตว์
อยากรู้อยากรู้ว่าดูดดูดเข้าไหม
โอ้ยโคตรเท่ โอ้ยแรงอยู่นะ
เฮ้ยแรงอยู่นะ
ดูดเลือดด้วย
ใช่เหรอ
ใช่ดู
อ๋อ
ตี
นี่คี
ติดคีนี่เอง
ติดขี้
นี่คีแล้วนะ
อันนี้ขนาดติดคีแล้วนะ
โอ้
โอ้ได้แค่นี้ว่ะ
Air Slash ชื่อ
โอ้โห
โอ้ กูก็ติดขี้เหมือนกัน
โอ้ติดคีคืน คีมาคีกลับไม่โกงของจริง
สิบวิมั้ง
Trick Room นี่อยู่ไปตลอดเลยเหรอ
อยู่ห้าเทิร์น
ไม่นน่าจะจบแล้วน่าจะใกล้จบแล้ว
อ๋อ
โอ้โหเกือบตาย
ติดคีเหรอ
ตรงนั้นจะแตก
ชี้ที่เขาชี้อีกแล้ว
ชี้ทุกคนเลยเหรอไอ้สัส
เอาล่ะยืนได้หรือเปล่า
น่าจะไม่ได้
ยื้อได้หรือเปล่า
โอ้โ
อือ
โอ้
ห
มึงจะชี้อะไรกันบ่อยกันนะ
พอไม่ติดคีพอไม่คีปุ๊บไม่ได้เลย
ตุ้ม
ไม่คีย์แล้วจะเท่าไหร่
โอ้โหเอา
โอ้
โอ้
คิกขึ้นเลย
เอาคิดมาดีกันเหรอ
คีย์ โอ้ อัพลักกันมาเยอะกันเหลือเกิน
เออ
เหลือหกสิบวิครับ
หกสิบวิขอโทษครับ
เฮ้ยเหี้ยทางคนเหี้ยเลย
คิดเหมือนกัน
เดซินี่บอล
เอาเลยตีบอลเลยเหรอ เอาผมขอโทษทีนะถ้าชนะโดยที่ เอช พี ใครมากกว่านะ
ไอ้โคตรแย่อะอะไรวะ
กูรีพาวเวอร์
คุณจะมายื้ออย่างนี้ผมไม่ได้นะ
Destiny Bond อีกไหมจ๊ะ
ก็ไม่ยอมแพ้
ไอ้เหี้ย คุณจำ Poison รอบนั้นได้ไหม ผมผมจะทำอย่างนั้นแหละ Recover
แย่มาก
แย่จริงๆอ่ะ
โถ่
ไอ้เหี้ยมันดีมากนะลูเกีย
ตีผมให้ตายก็จบแล้วจบอย่างมีศักดิ์ศรีหน่อยครับ mossyman โถ่
ผมกลัว Destiny Bond
โอ้โหหมดเวลาเลยอ่ะไม่ไม่มีไม่มีใครเคยเล่นหมดเวลามีแค่คู่นี้
ไอ้เหี้ย อีกแล้วเหรอ
จบ
ไอ้เหี้ย
จี จีครับ จี จี
โอเคจีจีครับจี
จีจีครับผม
จี